น่าขนลุกพี่น้อง สำหรับมื้อวานนี้ทางวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงไปทำการแสดงอยู่ที่วัดโกรกกราก จังหวัดสมุทรสาคร แล้วก็สำหรับทางด้านบอสโจยมนิลกะได้พาน้องอุ๋งอิ๋งเข้าไปกราบหลวงพ่อเจ้าอาวาสวัดโกรกกรากพี่น้องนะคะ แล้วท่านกะได้พูดถึงน้องอุ๋งอิ๋งในตอนหนึ่งว่านะคะ หนูยังไปได้อีกยาวไกล หนูยังจะรุ่งเรืองกว่านี้อีกเยอะ หนูเป็นคนมีบุญบารมีนะคะ หนูมีความดัง มีเงินมีทอง มีชื่อเสียง มีทุกอย่าง หนูจะต้องมีความดีด้วยนะ ความดีอยู่ในจิตใจ ต่อไปภายภาคหน้า หนูต้องปกป้องคนด้วยศีลธรรมนะ สาธุ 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 พี่น้อง เป็นจั่งใดบาดนี้ หลายคนพากันว่าขนลุกพี่น้อง มีท่อนท่อนหนึ่งที่ท่านได้พูดว่า ในภายภาคหน้าหนูต้องปกครองคนด้วยศีลธรรมนะพี่น้อง เป็นจั่งใด คำคำนี้เฮ็ดให้หลายคนคิดไปไกลพี่น้อง คิดว่าหรือว่าอนาคตภายภาคหน้า น้องอุ๋งอิ๋งจะได้มาบริหารวงสาวน้อยเพชรบ้านแพง คู่กับน้องลำเพลิน น้องลำแพนพุ้นละพี่น้องนะคะ เพราะว่าสำหรับน้องอุ๋งอิ๋งตอนนี้ก็ถือว่าเป็นลูกของทางด้านบอสโจยมนิล หลายคนก็เอิ้นน้องอุ๋งอิ๋งว่าบอสน้อย บอสน้อยนั่นล่ะพี่น้อง แล้วก็คำที่หลวงพ่อได้พูดกับน้องอุ๋งอิ๋งว่าภายภาคหน้าหนูจะได้ปกครองนะคะ ปกครองคน เป็นจั่งใดพี่น้อง ก็ต้องมารอเบิ่งว่าจะเป็นอย่างไรในอนาคตเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าเชื่อว่าคำคำนี้นะคะ ทำให้หลายคนถึงกับต้องขนลุกไปตามๆ กันนะคะ นั่นล่ะพี่น้อง สำหรับมื้อวานนี้วงสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะ ไปทำการแสดง ได้ใช้คำว่าอาญะคือเก่าพี่น้อง มื้อวานนี้ก็ถือว่าเป็นงานฟรี FC หลายคนก็เดินทางไปส่งกำลังใจให้น้องอุ๋งอิ๋ง แล้วก็ทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงกันอย่างล้นหลามพี่น้องนะคะ แล้วก็สำหรับมื้อวานนี้ว่ากันว่าน้องฮักแพงก็ได้ขึ้นร้องบนเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพงเป็นครั้งแรกนะคะ หลายคนก็ได้เดินทางไปส่งกำลังใจให้น้องฮักแพงอย่างล้นหลามพี่น้องนะคะ แล้วก็สำหรับการแสดงของน้องเมื่อคืนนี้ก็ถือว่าทำออกมาได้เต็มที่มากๆ นะคะ หลายคนก็ว่าวันแรกทำได้ดีขนาดนี้ เชื่อว่าวันต่อๆ ไปจะต้องดีกว่านี้อย่างแน่นอนพี่น้องนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้สำหรับทางด้านน้องฮักแพง แล้วก็สำหรับมื้อวานนี้น้องก็ได้มีการเข้าไปกราบนะคะ บ่ว่าสิเป็นบอสโจ ทางด้านพ่อยงยุทธนะคะ แล้วก็อีกหลายคนพี่น้องเข้าไปขอพร บ่ว่าสิเป็นแม่น้อยจั่งซี้นะคะ เข้าไปขอพรผู้หลักผู้ใหญ่ในวง ก็ถือว่าน่ารักกันเลยทีเดียว หลายคนก็ว่านี่ล่ะ น้องฮักแพงมีพี่อุ๋งอิ๋งเป็นไอดอล กะให้เบิ่งพี่อุ๋งอิ๋งเป็นตัวอย่างนะคะ เดินในเส้นทางนี้ เดินในเส้นทางที่ตัวเองรัก แล้วกะไปในเส้นทางที่เจ้าของคิดไว้ ก็คืออยากจะเป็นเหมือนพี่อุ๋งอิ๋ง ก็ต้องเฮ็ดให้ได้ ให้มันปังพี่น้องนะคะ แล้วก็ตอนนี้สำหรับบ้านฮักน้องฮักแพงก็มีแล้วเด้พี่น้องนะคะ สำหรับผู้ใดที่สนใจ ก็สามารถเข้ากลุ่มไปเป็นกำลังใจให้ได้สำหรับทางด้านน้องฮักแพงนะคะ แล้วก็มาทางด้านน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงพี่น้องนะคะ เป็นจั่งใดแน่มื้อวานนี้ น้องอุ๋งอิ๋งแต่งตัวได้น่ารักมากๆ บ่ว่าสิเป็นชุดพี่น้อง แล้วก็การแต่งหน้าก็ได้ทางด้านช่างโดมพี่น้องกับช่างซีเกรมเนาะพี่น้องเนาะนะคะ มาแต่งหน้าทำผมให้น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง เรียกได้ว่าน่ารักจริงๆ หลายคนว่าชุดนี้นี่นะคะ จักไปเอามาแต่ไส คือน่ารักคักแท้ ชุดสีชมพูพี่น้อง แล้วก็ทรงผมนี่ก็เฮ็ดได้ออกมาน่ารักจริงๆ นะคะ ไม่เคยทำให้ผิดหวังเลยสำหรับช่างโดมเนาะพี่น้องเนาะนะคะ นั่นล่ะพี่น้อง สำหรับในวันนี้วงสาวน้อยเพชรบ้านแพงก็ยังคงไปทำการแสดงอยู่ที่จังหวัดสมุทรสาครเหมือนเดิม มื้อวานนี้ก็ไปทำการแสดงอยู่ที่จังหวัดสมุทรสาครพี่น้อง สำหรับมื้อนี้นะคะ ไปทำการแสดงอยู่ที่คลองสี่วา พาสวัสดิ์ บางปิ่งพี่น้อง ตำบลนาดี อำเภอเมือง จังหวัดสมุทรสาครนะคะ สำหรับผู้ใดที่อยู่ไกลหม่องหั้นกะอย่าสะลืมเดินทางไปส่งกำลังใจให้สำหรับทางด้านน้องอุ๋งอิ๋ง และกะทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงได้เนาะพี่น้องเนาะนะคะ นั่นล่ะพี่น้อง สำหรับมื้อวานนี้ก็ได้ใช้คำว่าอันยะคือเก่า มื้อนี้ก็เชื่อว่าสิได้ใช้คำว่าอันยะ แล้วก็สำหรับในวันนี้นะคะ ก็มีการไลฟ์สดกลุ่มปิดนะคะ บอสโจก็ได้มีการออกมาโพสต์นะคะว่านี่ บอสโจโพสต์ว่า เข้ากลุ่มได้เลยนะครับ ใครอยากจะฟังเสียงของน้องฮักแพง สดๆ ที่ร้องใส่ดนตรี จะเป็นแบบไหน ค่ำนี้วันแรกจะร้องเพลงอะไร เข้ากลุ่มรอชมรอฟังได้เลยครับพี่น้องนะคะ นี่กะเป็นทางด้านผู้บริหารเพิ่นได้มีการออกมาโพสต์ในลักษณะแบบนี้เนาะพี่น้องเนาะนะคะ แล้วก็เพิ่นก็ยังได้มีการโพสต์ถึงน้องอุ๋งอิ๋ง เรียกได้ว่าโพสต์นี้ทำเอา FC หลายคนสุดซึ้ง บางคนฮอดน้ำตาไหลพี่น้อง เพิ่นโพสต์ว่าจั่งใดนะคะ เพิ่นโพสต์ว่า แฮชแท็กวันนี้มีดราม่า แฮชแท็กวันนี้มีคนคิดลบ แฮชแท็กวันนี้มีคนคอมเมนต์ไม่ดี แฮชแท็กวันนี้มีคนพูดให้ได้ยินกับสิ่งที่มันไม่ใช่ กว่าจะมาถึงวันนี้เราทั้งสองย่อมผ่านดราม่าร้อยพันเรื่องจากผู้ไม่หวังดี หรือคนที่สร้างเรื่องคิดลบๆ และเจออุปสรรคต่างๆ นานา แต่เราทั้งสองก็ผ่านมันมาได้ เพราะวันเวลา ความถูกต้อง ความจริง สิ่งที่ใช่ หัวใจที่ปรารถนาดีนะคะ ไม่มีเหตุใดที่พ่อจะไม่รักหนู ไม่มีเหตุผลใดที่พ่อต้องทิ้งหนูไว้กลางทาง ไม่มีเหตุผลใดที่พ่อต้องให้หนูน้อยหน้า แฮชแท็กเพราะหนูคือลูกของพ่อ และพร้อมเคียงข้างเสมอ ก่อนหน้านี้ก็มีดราม่าเข้ามาพี่น้องนะคะ ว่าสำหรับบอสโจ ยมนินทร์ได้ลูกสาวคนใหม่เข้ามาแล้ว แล้วจะลืมน้องอุ๋งอิ๋งหรือเปล่า บอสโจกะยืนหยัดยืนยันออกมาบอกอย่างชัดเจนอยู่ตลอดนะคะ ว่าสำหรับน้องอุ๋งอิ๋งยืนหนึ่งอยู่แล้ว เพราะว่าน้องมีคนเดียวในโลกแล้วก็ไม่มีใครสามารถมาแทนที่น้องได้ อุ๋งอิ๋งก็เป็นอุ๋งอิ๋งนะคะ มีเอกลักษณ์ที่เป็นตัวของน้องนะคะ แล้วก็บ่หนำซ้ำน้องก็คือลูกของบอสโจ ยมนินทร์นะคะ แล้วบอสโจก็ไม่เคยคิดที่จะทิ้งน้องไว้กลางทางตามที่หลายๆ คนได้คิดไป เชื่อว่าต้องมีหลายคนที่คิดแบบนี้ แต่ว่าคันหาได้มาติดตามพ่อกับลูกคู่นี้อีหลี จะรู้ว่าบอสโจมีความรักให้น้องอุ๋งอิ๋งอย่างล้นหลามนะคะ จากมื้อแรกจนมาฮอดมื้อนี้กะยังคือเก่าพี่น้องนะคะ ตัดสินใจรับน้องอุ๋งอิ๋งมาเป็นลูกบุญธรรมตั้งแต่มื้อนั้น ถือว่าเป็นบุญบารมีนะคะ ที่หลายคนก็ว่าเฮ็ดให้พ่อโจกับน้องอุ๋งอิ๋งได้มาพ้อกันนะคะ แล้วก็ถือว่าโชคดีมากๆ ที่ทางด้านบอสโจได้รับน้องอุ๋งอิ๋งเข้ามาเป็นลูกบุญธรรมอีกคนหนึ่งพี่น้องนะคะ แล้วก็สร้างสรรค์ผลงานร่วมกันนะคะ จนมีกระแสโด่งดังเท่าซุมื้อนี้พี่น้องนะคะ หลายคนว่าเป็นพ่อลูกคู่บุญ นั่นล่ะพี่น้อง สำหรับบอสโจกะยืนยันอย่างชัดเจนนะคะ ว่าสำหรับอุ๋งอิ๋งยืนหนึ่งอยู่แล้ว ในนาทีนี้ไม่มีใครมาเทียบน้องได้อย่างแน่นอนนะคะ แล้วก็บอสโจก็ว่าอุ๋งอิ๋งนะคะ ก็คือลูกของผมนะคะ นั่นล่ะพี่น้องเนาะนะคะ ก็คงสิเข้าใจสำหรับเรื่องนี้นะคะ สำหรับมื้อนี้ก็มีเรื่องราวสิมาเว้าสู่พี่น้องฟังส่ำนี้ซะก่อนเนาะค่ะ ก็มาสวัสดีค่ะ